สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมณัฐธนพงศ์นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับมาดูสถานที่ วิวสวยๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับก็คือมาดูที่ดินแปลงสวยๆแปลงนี้นะครับผมนี่นะครับ ก็ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ที่ตำบลเขาพระนะครับอำเภอเมืองจังหวัด นครนายกครับท่านผู้ชมนะครับด้านหน้าก็เป็นวิวเขาสวยงามเลยนะครับเป็นวิวเขาใหญ่นะครับผมก็สวยมากครับท่านผู้ชมนะครับด้านหน้าติดกับถนนปูถนนลาดยางนะครับ นี่นะครับผมก็ตัวแปลงก็ เป็นพื้นที่สองไร่นะครับสองไร่เต็มนะครับผมก็ บริเวณด้านหน้าติดถนนลาดยางครับมีน้ำประปาไฟฟ้าครบถ้วนเลยครับท่านผู้ชมนี่นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดูด้านหน้านิดนึงนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับด้านหน้าก็เป็นถนนลาดยางอย่างนี้เลยนะครับมีน้ำประปาไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงครับนู่นครับวิวเขาใหญ่สวยๆเลยครับผม นี่นะครับก็ติดถนนลาดยางนี้เลยนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับหน้ากว้างอยู่ที่ยี่สิบสองเมตรนะครับท่านผู้ชมนะครับคือตั้งแต่บริเวณนี้ไปถึง รั้วบ้านหลังนี้เลยนะครับก็ติดกับเพื่อนบ้านนะครับที่ดินจะต่ำกว่าถนนอยู่ประมาณหนึ่งเมตรครับท่านผู้ชมนะครับผมก็เป็นที่สวยครับวิวสวยบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับก็เป็นชุมชนครับมีเพื่อนบ้านรอบๆเลยอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นเลยนะครับผม ครับที่ดินแปลงนี้นะครับราคาขายยกแปลงนะครับอยู่ที่ สองจุดแปด ล้านบาทนะครับท่านผู้ชมนะครับก็เป็นพื้นที่ ในตัวเขตอำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเลยนะครับผม ก็ที่ตั้งก็อยู่ที่ตำบลเขาพระนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับก็เป็นวิวเขาสวยๆอย่างนี้อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ณขณะนี้เลยนะครับผมนี่สวยมากๆครับ บรรยากาศโดยรอบก็มีเพื่อนบ้านนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับเหมาะทำบ้านสวนนะครับบ้านสวนบ้านพักนะครับหรือว่าทำบ้านพักตากอากาศนะครับแต่ว่าที่ต้องถมประมาณหนึ่งเมตรนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ที่สวยมากๆครับติดถนนลาดยางเลยนะครับนี่ลาดยางเส้นนี้นะครับตัวแปลงที่นะครับจะอยู่ห่างจากนครนายกนะครับ หกจุดห้า กิโลนะครับผม จะห่างจากตัวจังหวัดนครนายกนะครับผมประมาณ หกจุดห้า กิโล ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับอยู่ประมาณสี่สิบห้ากิโลเมตรครับท่านผู้ชมครับเดินทางก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับจากกรุงเทพมานะครับก็ไม่ไกลเลยนะครับตัวที่ดินนะครับอยู่ใกล้กับโรงเรียนพระจุลจอมเกล้านะครับอยู่ใกล้กับโรงเรียน ทหารนะครับผมนี่นะครับโรงเรียนนายร้อยเลยนะครับใกล้ๆกันนะครับ ออยู่ไม่ไกลครับเส้นทางเดินทางมาก็จะเป็นถนนเส้นเดียวกันนะครับแล้วก็มาเข้าแปลงนะครับก็ประมาณสักสองกิโลเมตรนะครับอยู่ห่างถนนสุวรรณศรนะครับ สองจุดห้า กิโลเมตรครับผมนะครับก็ไม่ไกลเลยนะครับ เส้น บ้านนานะครับเส้นบ้านนานะครับนครนายกนะครับ ก็ไม่ไกลเลยครับท่านผู้ชมนี่นะครับตัวแปลงก็สวยมากๆครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับท่านผู้ชม นะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับหน้ากว้างติดถนนนะครับยี่สิบสองเมตรครับท่านผู้ชมครับส่วนแนวลึกนั้นนะครับผมยังไม่แน่ใจนะครับก็แต่ว่า ก็พื้นที่สองไร่ครับสวยๆเลยครับท่านผู้ชมสวยมากครับติดกับเพื่อนบ้านเลยนะครับผมนี่ แปลงนี้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมได้ติดตามภาพทางอากาศกันนะครับก็บรรยากาศดีๆสวยๆแบบนี้ก็หายากมากครับโดยเฉพาะในพื้นที่นครนายกนะครับเพราะว่าตัวแปลงนะครับติดกับถนนลาดยางด้วยนะครับถือได้ว่าแปลงนี้สวยมากๆเลยครับท่านผู้ชม นะครับผมสวยจริงๆนะครับแปลงนี้นะครับก็มีเห็นวิวเขาสวยงามนะครับอยู่ใกล้ๆเลยนะครับมองเห็นชัดเจนนะครับในกล้องอาจจะดูไกลนิดนึงนะครับแต่ว่า ภาพจริงเนี่ยถ้าเรามาดูก็จะเห็นว่ามันอยู่ใกล้มากๆเลยนะครับผมนี่ นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมขออนุญาตนำเสนอข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้ติดตามเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลนะครับเพื่อชมที่ดินแปลงจริงครับได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า หก เก้า ห้า แปด แปด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า หก เก้า ห้า แปด แปด ครับท่านผู้ชมครับพบกันใหม่กับที่ดินแปลงสวยแปลงใหม่กับผมณัฐธนพงศ์อีกครั้งครับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขประสบแต่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองทุกท่านเลยเงินทองไหลมาเทมานะครับสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ